สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาทำแกงไก่นะคะ แกงอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ใส่ เอ่อ ใส่ดอกหอมด้วยนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะ ผักต่างๆก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขั้นแรกเลยเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนนะคะ ใส่ตะไคร้ ตะไคร้ก็หั่นเอานะคะ หั่นไม่ได้ตำนะคะ ตะไคร้แล้วก็ข่า ทำง่ายๆนะคะ ก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดด้วยนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย จะได้หอมๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ หอมแดงบุบๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หอมแดงบุบๆ ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด แล้วก็มีเนื้อไก่นะคะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ กลิ่นสมุนไพรหอมแล้ว เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไป ค่อยๆวางลงไปนะคะ แล้วก็เติมเกลือไปนิดหน่อยนะคะ เติมเกลือไป จะได้ไก่จะได้ไม่คาวนะคะ แล้วก็จะได้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวรอเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยใส่ผัก ใส่ดอกหอมลงไปนะคะ ถ้ามีฟองนะคะ เราก็ตักฟองออกเลยนะคะ น้ำแกงจะได้ใสๆ ตักฟองออก น้ำแกงจะได้น่ากินนะคะ ใสๆน่ากิน ตักฟองออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ดอกหอมลงไปเลยนะคะ ดอกหอมเยอะมากเลย เดี๋ยวเขาก็จะยุบลงนะคะ พอเขาสุกเขาก็จะยุบลง นี่ดอกหอมนะคะ ดอกหอมก็จะหวานๆนะคะ ดอก เอ่อ น้ำแกงจะหวานๆเดี๋ยวเราค่อยปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็จะมีพริกใส่ลงไปด้วยนะคะ นี่นะคะ พริก พริกกะเหรี่ยงนะคะ บุบๆเอาไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วนะคะ เดือดอีกรอบหนึ่งเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเป็นกลิ่นหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ กลิ่นหอมหอมหอม หอมเอ่อดอกหอมนะคะ ดอกหอมก็ พอสุกแล้วเขาก็จะหอมหอม นี้เลยนะคะ หอมหอม น้ำแกงก็จะใสๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสค่ะใส่ลงไป ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก็จะใส่ หนึ่งทัพพีก่อนนะคะ เดี๋ยวชิมแล้วไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมใหม่ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนชิมก่อน น้ำปลาร้าอีกหน่อยนะคะ ครึ่งครึ่งทัพพี โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลย แกงไก่นะคะ แกงอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่วุ้นเส้นใส่ดอกหอม หอมหอมนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แกงอ่อมไก่ใส่ดอกหอมใส่วุ้นเส้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับกำลังใจนะคะ ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สวัสดีค่ะ